ทั้งสองชาติจะคืนดี หวนมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้และโลกจะกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ จีนยิ่งใหญ่จริงต้องยอมรับและกำลังพังงาดขึ้นมาจนกระทั่งอเมริกากลัว งบประมาณของอเมริกาในส่วนของทางด้านทหารเท่ากับงบประมาณของจีนบวกรัสเซียบวกอีก 7-8 ประเทศ 10 ประเทศรวมกัน แล้วไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีด้านอะไรต่างๆเหล่านี้ ระบบโลกใหม่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ก็คือระบบโลกเก่ากำลังมีปัญหา และโลกขณะนี้กำลังมีประเด็นปัญหา เพราะตัวแปรเนี่ยเริ่มเปลี่ยนนิสัย จากการที่จะมีการให้โลกมันมีกฎระเบียบทำให้โลกไม่มีกฎระเบียบ ตัวเขาเองเป็นตัวที่ทำลายกฎระเบียบของโลก เพียงแต่สิ่งที่รัสเซียต้องการชนะแบบไหน คือตอนนี้เขาชนะ 70-80% แต่เขาต้องการชนะ 100%
แล้วคือถ้าอาจารย์มองทางฝั่งจีนบ้างล่ะคะความพยายามที่จะ การยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะหรือว่ากระทั่งขึ้นมาเป็นทางเลือกแทนอเมริกาหรือว่าดอลลาร์เนี่ยจีนเข้มแข็งพอที่จะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกเศรษฐกิจใหม่แล้วหรือยังคะ
ผมเอาลอเรนซ์ วงมาพูดแล้วกันนะครับ ซึ่งความจริงก็เป็นสิ่งที่อาจารย์คิดอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เอานายกของสิงคโปร์มาพูดมีน้ำหนักมากขึ้น เขาพูดในทำนองว่าโลกกำลังขาดผู้นำ เพราะฉะนั้นไอ้โลกที่มีอยู่เนี่ยที่มันดิ่วดีนะครับ ก็คือว่ามันมีผู้นำนะครับมีอเมริกา แล้วก็อยู่ในระยะแรกเนี่ยอเมริกาจะเคารพต่อกฎเกณฑ์ต่างๆ เป็นคนที่สร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาในโลก WTO ซึ่งตอนแรกเป็น GATT นะครับสร้างกฎเกณฑ์ในเรื่องของอะไรครับ Bretton Woods เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่วันนี้นะครับอเมริกากำลังทำลายทุกตัวเลยพอทำลายทุกตัวเอง และตอนนี้ตัวเองก็กำลังอยู่ในฐานะที่ลำบากมากขึ้น ไม่ใช่เป็นผู้นำที่ตรงนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วจีนจะขึ้นมาไหม เขาก็บอกชัดๆว่าจีนน่ะดูแลยิ่งใหญ่จริงครับ แต่จีนยังเป็นเขาเรียกว่า middle power ก็คืออะไรครับ ในแง่หนึ่งคือจีนเนี่ยยิ่งใหญ่ทางด้านไหนครับ ยิ่งใหญ่ทางด้านของเศรษฐกิจนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้ายิ่งใหญ่ทางด้านอะไรครับกำลังทหารหรือด้านของอะไรต่างๆ จีนยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้และจีนเองก็ยังอยู่ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะเรียกว่ากำหนดชะตากรรมของโลกได้ ซึ่งเราจะดูได้ชัดในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีใครเลยที่จะมาทดแทนอเมริกาได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นตัวอธิบายจีนยิ่งใหญ่ขึ้นพัฒนาขึ้นมา แต่จีนนะผมยกตัวอย่างง่ายๆ ในแง่ความมั่นคงในด้านของเทคโนโลยีนะครับอย่าลืมนะฮะทั้งที่จีนเองเราก็บอกว่าไปได้ไกลมาก แต่ก็ยังนะในด้านของพลังทางด้านทหาร พลังด้านเทคโนโลยีทางด้านนี้ยังเป็นรอง ถ้าเราดูจากเรื่อง นะ เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเรียงลำดับจากที่เราเห็นอยู่ อันดับหนึ่งจะเป็นอเมริกานะครับสองจะเป็นเรื่องรัสเซียสามจีนอันดับสามหรืออันดับสี่งบประมาณของอเมริกาในส่วนของทางด้านทหาร เท่ากับงบประมาณของจีนบวกรัสเซียบวกอีก7-8ประเทศ10ประเทศรวมกัน แล้วไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีด้านอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าด้านของจีนหยวนยังไม่ได้ไป internationalization ยังไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นมองโดยภาพรวมแล้วจีนยิ่งใหญ่จริงต้องยอมรับได้กำลังพังงาดขึ้นมา จนกระทั่งอเมริกากลัว แต่จีนยังไม่สามารถที่จะทดแทนบทบาทนะครับของอเมริกานะในโลกนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่น่ากลัว เพราะว่าโลกเมื่อมันขาดเขาเรียกว่าอะไรตัวแปรที่เป็นกำหนด และโลกขณะนี้กำลังมีประเด็นปัญหา เพราะตัวแปรเนี่ยเริ่มเปลี่ยนนิสัย จากการที่จะมีการให้โลกมันมีกฎระเบียบทำให้โลกไม่มีกฎระเบียบ ตัวเขาเองเป็นตัวที่ทำลายกฎระเบียบของโลก เพราะฉะนั้นหาตัวแทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆ อย่างเช่นสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่ก็ expose เขาว่าต้องทำยังไง ต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ เพราะนั้นในกรณีก็คือว่าแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาหาทางทดแทน หนึ่งในนั้นที่เขาทดแทนคือ นะสร้างความแข็งแกร่งให้กับอะไรครับ ทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของ ทางด้านของอาเซียน มีการพูดนั้นทำนองนั้นว่า ถ้าเราสังเกตดูอาเซียนไม่ได้เป็น supranational นะครับ supranational แต่ EU ใช่ เวลาทำ FTA นะแต่ละประเทศอาเซียนต้องทำกับ FTA กับสหภาพยุโรป 27 ประเทศนึกออกไหมแต่ 27 ประเทศเวลาทำ FTA กับอาเซียน เขาไม่ได้ทำกับอาเซียน เพราะอาเซียนไม่มีลักษณะเป็นเหนือชาติ ต้องทำกับทีละประเทศ เขาเลยตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังครับ ว่าน่าจะมี FTA ระหว่าง 10 ประเทศอาเซียนกับในแน่นี้ ความหมายที่เขาต้องการบอกคือ ความจำเป็นในการที่จะพัฒนานะครับอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะการรวมกลุ่มของกลุ่มต่างๆ หนึ่งในนั้นอาเซียนเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ โลกกำลังมีการเปลี่ยนแปลงกำลังขาดตัวแปรในกำหนดชะตากรรมของโลก ระบบโลกใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ก็คือระบบโลกเก่ากำลังมีปัญหากฎเกณฑ์ต่างๆ ที่เคยมีกำลังถูกทำลายไปหมด เพราะในกรณีจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหาทางเลือกที่จะเกิดขึ้นหนึ่งในทางเลือกนั่นก็คืออะไรพัฒนาเรื่องของ regionalization การร่วมมือระดับภูมิภาค กับการหาคู่ค้าใหม่ในภูมิภาคต่างๆ เหล่านี้ อันนี้คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ
ดังนั้นแม้ว่าจะมีการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนี้ก็ไม่ได้แปลว่าทั้งสองชาติจะคืนดี หวนมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้และโลกจะกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ เพราะว่าสองประเทศนี้เราจะสังเกตดูด้านหนึ่ง อเมริกาทำทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้จีนผงาด เพราะเขาเกรงว่าจีนเนี่ยกำลังแก้แค้นทางประวัติศาสตร์ มันมีหนังสือที่เรียกว่า 100 Year Marathon จาก 2949 ทรัมป์ทางด้านสีจิ้นผิงตั้งไว้ 2049 อเมริกาจะผงาดเป็นจงกัวนี่แหละครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้อเมริกาเนี่ยภายใต้ทรัมป์เริ่มเล่นงานจีน เพราะว่าจีนกำลังผงาดทางด้านเทคโนโลยีผงาดทุกอย่างทางด้านทหาร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ กับอันที่สองเป็นไปไม่ได้ในแง่ไหน จีนเองผงาดขึ้นมาปั๊บก็มีปัญหาเรื่องความมั่นคง กระทบกับเพื่อนบ้านไม่ว่าทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกไต้หวัน อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันอย่าลืมว่าทะเลจีนใต้เกี่ยวข้องกับ 12 ไมล์ทะเลเกี่ยวข้องกันนี้ทั้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่3ต่างคนต่างขยายอิทธิพลทางด้านอำนาจนะครับจีนเองก็กำลังต้องการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าระบบโลกนะครับเปลี่ยนแปลงระบบที่เป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมมาเป็นระบบที่เขาคิดว่าสิ่งที่เขาดีที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเขาพูดถึงแล้วนะครับ global initiative global civilization initiative คืออารยธรรมของแต่ละประเทศเนี่ยไม่ควรที่จะไปบังคับเขาเขาโจมตีอเมริกาว่านี่คุณไปบังคับว่าประเทศนู้นประเทศนี้ต้องเป็นเหมือนคุณเป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมวงเล็บแต่ขณะนี้ตัวเขาเองไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมแต่ไปบังคับเรื่องสิทธิมนุษยชนจริงๆเขาไปแทรกแซงกิจการเพราะจีนเองบอกของเขาจะไม่มีลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือสิ่งที่เขากำหนดและหลังสุดก็ยังเพิ่มอีกตัวหนึ่ง global นะครับglobal governance initiative พูดง่ายโลกกำลังขาดเรื่องของผู้นำในการกำหนดชะตากรรมในการบริหาร จีนเองกำลังเขาเองเนี่ยครับกำลังที่จะเข้ามามีบทบาทที่ตรงนี้ในกรณีนี้เพราะบทบาทที่ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเริ่มจะมีความสัมพันธ์กับทางด้าน global south เริ่มที่จะต่อกรกับอเมริกาในการถ่วงดุล เพราะฉะนั้นดูจากอันนี้มัน impossible ครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องเข้ามาหากัน แต่สิ่งที่พอจะบริหารได้ก็คือ ภายใต้แรงกดดันที่มันเผชิญหน้ากันได้ในหลายต่อหลายเรื่อง ความจำเป็นในการที่จะหาสิ่งที่เขาเรียกว่า modus vivendi อาจารย์พูดภาษาละตินนะครับ จริงๆ ต้องพูดภาษาละตินเพราะอันนี้ใครเรียนเรื่องนโยบายต่างประเทศต้องรู้ modus vivendi แปลว่าอะไรครับ modus ก็คือ mode of living คือขอให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีก็เรียกกรอบในการอยู่เป็นศัตรูกัน แต่กรอบให้อยู่ในลักษณะที่ศัตรูแล้วไม่บานปลายไปสู่การเรียกว่าการเผชิญหน้าจนเกิดกลายเป็นการละล้มคืออยู่กันอย่างศัตรู แต่อยู่กันอย่างร่วมมือไม่บานปลายไปสู่ที่ความเลวร้ายมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นจีนกับอเมริกาขณะนี้พูดง่ายๆกำลังอยู่ในช่วงของการหา modus vivendi ครับนะครับในขณะนี้นะครับก็คือด้านการค้าก็พยายามอย่าให้มันเลยเถิดไป เรื่องของความมั่นคงไต้หวัน อย่าให้มันเลยเถิดไป อันนี้คือสิ่งที่ทำแต่ต่างฝ่ายต่างสู้กันแหลกในเรื่องของการอะไรครับหาพันธมิตรในการที่จะแซงสนามอำนาจทางด้าน AI ทางด้านอาวุธ สู้กันแหลกในด้านนี้ แต่อย่างน้อยที่สุดอย่านำไปสู่สิ่งที่ว่าบานปลายที่ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นมาได้ ระหว่างอเมริกากับทางด้านของจีนครับ
แต่ล่าสุดนะคะที่อเมริกาขยับอีกด้านหนึ่งก็คือไปคว่ำบาตรบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียนะคะพยายามที่จะบีบให้ยุติสงครามในยูเครนให้ได้ก่อนที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์นั้นจะมาเจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยนะคะแท็กติกของฝั่งอเมริกาคืออะไรคะอาจารย์คะพยายามที่จะดูเหมือนคลี่คลายความตึงเครียดกับจีนแต่ว่ากดดันรัสเซียที่เป็นพันธมิตรจีน
เขากดดันกับรัสเซียอย่าลืมนะฮะเข้าเข้าออกออก ก่อนหน้านี้เขาพบจะคุยกับจีนรัสเซียแล้วก็เล่นงานทางด้านอะไรครับเหมือนกับเป็นการยอมรับว่าเฮ้ยรัสเซียได้สิ่งที่รัสเซียที่เขาไม่ได้ในสงครามความหมายคือในสงครามขณะนี้รัสเซียได้ประมาณ 70-80% ของสิ่งที่เขาได้ในแคว้นต่างๆครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงซีทางด้านของอะไรครับทางด้านที่เขาได้ไปแล้วท่าน2014ไครเมียสิ่งที่เขาต้องการได้ตัวนี้คืออะไรครับ 100% ของดอนบัสซึ่งประกอบด้วยลูฮันและดอนเนตซึ่งจริงๆขณะนี้เขาได้ประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์ 200% ของเกซอนซึ่งขณะนี้เขาได้ไปจริงๆประมาณ 70-80% 100% ของอะไรครับซาโบริเชียซึ่งขณะนี้เขาได้ประมาณ 70-80 เพราะสิ่งที่เขาต้องการขณะนี้คืออะไรเขาคุยกับทรัมป์ก็คือหนึ่ง ถ้าหาก เจรจา เขาต้องได้ 100% ทั้งหมด ถ้าไม่เจรจา เขาก็จะบุกจนทั้งร้อยทรัมป์นะครับตอนหลังยอมเท่าที่ตอนแรกก็บอกจะมาพบกันครับไปพบกันที่ฮังการีซึ่งฮังการีเนี่ยเป็นบริเวณที่เห็นได้ชัดว่ามาทางด้านของรัสเซียเพราะฉะนั้นทางด้านของสหภาพยุโรปที่สนับสนุนยูเครนกับยูเครนตกใจมากเฮ้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเท่ากับว่าอะไรครับมันสร้างภยันตรายนะครับให้ในสิ่งที่ อะไรครับที่ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นทางด้านของแรงกดดันตัวเนี้ยนะครับทางด้านของเข้าใจว่าทางด้านนักการเมืองของอเมริกันเองก็คงจะเห็นความจำเป็นเพราะฉะนั้นในที่สุดทรัมป์เปลี่ยนใจเลยครับบอกโอเคตกลงไม่พบกันนะฮะเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์ตอนหลังก็มาย้ำแบบยุโรปเลยบอกว่าเฮ้ย คุณนะฮะเอานะเอาตรงเอาอัน front line ก็คือ ขณะนี้จบที่ตรงไหนคือจบที่ได้ประมาณ 70-80 เอาตรงนี้เป็นเครื่องแล้วก็มาหยุดยิง ซึ่งอันนี้ทางด้านรัสเซียไม่ยอมเพราะทำเอาตรงเนี้ยแต่คุณได้มากกว่านั้นอันนี้ก็เป็นการพูดเพราะยังไม่ไปพบกับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งและขณะเดียวกันเพื่อที่จะบีบให้มากขึ้นก็จะหนึ่งครับเล่นงานอินเดียนะครับซึ่งอันนี้เริ่มได้ผลบ้างแล้วก็อันที่สองก็คือเล่นงานบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกา2บริษัทซึ่งอันนี้ได้ผลแต่อย่าลืมนะเมื่อวานนี้และทางด้านของอะไรครับสหภาพยุโรปที่การประชุมที่บรัสเซลส์ก็มาตรการมาเป็นมาตรการที่19นะครับโอ้ยมาตรการคราวนี้ออกมาเยอะเลยหนึ่งในนั้นก็คือเล่นงานเรื่องของอะไรครับจะลดเรื่องพลังงานของที่ซื้อจากรัสเซียลงใน2027ให้เหลือศูนย์ 2เล่นงานกองเรือนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรครับ Shadow Fleet ต่างๆแล้วก็มีการเล่นงานบริษัทต่างๆซึ่งในกรณีนี้ มีการวิเคราะห์กันว่าอันนี้ได้ผล เพราะนั่นหมายความว่ารายได้ของรัสเซียที่มาจากทางด้านของน้ำมันเนี่ยจะถูกกระทบมากพอสมควร เพราะต้องการที่จะบีบเพื่อจะให้นำไปสู่เรื่องของการหยุดยิงและการเจรจา แต่อย่างน้อยที่สุดตอนจบผมบอกได้รัสเซียเนี่ยชนะ เพียงแต่สิ่งที่รัสเซียต้องการชนะแบบไหน คือตอนนี้เขาชนะ 70-80% แต่เขาต้องการชนะ 100% ซึ่งขณะนี้ทางด้านของสหภาพยุโรปก็บอกว่าคุณนะฮะไม่ได้ชนะในสงคราม
ค่ะ
แต่พยายามจะชนะในด้านของการเจรจาโดยใช้ทรัมป์ซึ่งตอนนี้ทรัมป์ก็เหมือนกับคล้ายๆถูกมองว่าเฮ้ยทำไมอ่อนๆแต่ทรัมป์ตอนนี้ก็กระฉิกกระฉับตอนนี้ก็เริ่มมาแข็งต่อแข็งต่ออะไรคุณได้มากไปกว่านั้น แต่ตอนแรกทำท่าจะยอมนะครับ แล้วก็มีการบีบซ้ำโดยการอะไรกันประกาศเล่นงาน2บริษัทยักษ์ใหญ่เช่นเดียวกันที่ยุโรปกำลังทำอยู่ เพื่อบีบให้ทางด้านรัสเซียมาเจรจาเอา frontline คือตอนนี้ได้เท่าไหร่เอาตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งในการคุยต่อครับ ซึ่งขณะนี้ก็สถานการณ์จะอยู่ในลักษณะนี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของยูเครนกับรัสเซียยังไม่ได้จบครับ เพียงแต่ว่ามองจากอันนี้มันมีเห็นทางที่จะจบในอนาคตได้ นั่นก็คือรัสเซียคงจะได้ชนะในระดับหนึ่งคืออย่างน้อยได้ 70-80% สิ่งที่เขาต้องการครับ อันนี้ก็คือขั้นต่ำสุดที่อันนั้นได้ ส่วนเรื่องอื่นในด้านการคุมอันนั้นเป็นรายละเอียด ซึ่งจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะสหภาพยุโรปถึงก็บอกว่าเวลาคุมเรื่องสันติภาพเนี่ยจะต้องทำแบบที่อเมริกาทำกับทางกำกับ ทางด้านอะไรครับตะวันออกกลางมีอะไรครับมีหน่วยอันหนึ่งซึ่งตอนแรกให้โทนี่แบลร์มาดูให้ก็เป็นรัฐบาล ให้อันเนี้ยมาดูแลเรื่องสันติภาพ โดยให้ทางอเมริกาเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นประธานนะซึ่งอเมริกาเองตอนแรกก็ไม่ได้นะซึ่งถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับรองตรงนี้ อันนั้นก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งแต่ขณะนี้พูดง่ายยังไม่จบ แต่พอเห็นทางออกว่าน่าจะจบลงในลักษณะที่รัสเซียเนี่ยคงจะได้เปรียบตามที่เขาต้องการ แต่จะได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับแรงกดดันกับเรื่องของกำลังทหารของรัสเซีย ที่จะดูต่อไปว่าถ้าเจอปัญหาต่อเยอะๆมาถึงจุดหนึ่งบุกต่อลำบากเศรษฐกิจลำบาก ถึงจุดนั้นก็คงจะได้จากเขาเรียก frontline ที่ได้เข้าที่ได้ขนาดนี้คือ 70-80% ครับ